เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ยังไงคนนี้ยังไงเนี่ยคนนี้ยังไง อ่าอ่าอ่า What's up YouTube สวัสดีชาว YouTube นะครับผมอยู่กับช่วงคงเจียเกมมิ่งอีกตามเคยนะครับผม และวันนี้อยู่เกม Free Fire ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเกมตามซีรีส์ Squid Game อีกเช่นเคยนะครับผมเนื่องจากคลิปที่แล้วทำออกมาแล้วกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากแล้วก็มีน้องๆหลายคนที่ร้องขอให้ทำ อี พี สองนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ก็ไม่เชิงว่าจะเป็น อี พี สองก็จะเรียกได้ว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับแนวเกมเอาชีวิตรอดนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะพิเศษกว่าคลิปที่แล้วก็คือเราจะมาเล่นสามด่านสามเกมซึ่งเกมที่สามมันก็จะเป็นเกมพิเศษที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเกมอะไรเอาไว้ไปรอลุ้นในคลิปเอานะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีทั้งความโหด มัน
จังหวะนี้ป้าป้าฟันไป
ฮา อ้าวนิดและความหัวร้อนไอวอเหรอเห็นนะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมในอนาคตนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆด้วยนะครับเอาละครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปลุยกันสู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เลยขวามือขวามือ
จัดเลยดีรอเลย
ไม่ไม่พี่จะให้ทุกคนไปเริ่มไปเริ่มต้นตรงตรงหมู่บ้าน อ่าทุกคนทุกคนมาจุดสตาร์ทจุดสตาร์ทคือตรงตรงต้นต้นนี้เนี่ย
กล้วย
ไม่ใช่ต้นกล้วยมาต้นตาล
แต่แต่แต่ที่ผมไปสร้างห้องอ่ะมันเขียนว่าต้นกล้วย
อ๋อจ้าจ้าแต่แต่ต้นกล้วยเขียนต้นกล้วยเป็นใบอย่างนี้เหรอวะ
เออ
ฮัลโหล ลงลงตรงไหนกันนะเมื่อกี้
ลงตรงตรงตรงเรือ
แล้วใครโดนต่อย
อ้าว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 
พี่เอาใต้หัวผมตาย
อ้าว
เมื่อกี้ผมจะเล็งให้มันตรงแล้วคราวนี้มันไปโดนหัว
ผู้เล่นเบอร์จุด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 ขอแสดงความเสียใจด้วยคุณตกรอบอ่าตามนั้น
โอ้โหอย่างไกล
เหมือนได้เข้ารอบปีอ่ะได้เข้ารอบปี
โอเค ใครที่ผ่านป้ายนี้ได้นะถือว่าชนะนะโอเคทุกคนเต็มตัวนะทุกคนเต็มตัวนะ โอเค ไฟเขียว ไฟแดง
มีคนนอน
จ้าเอ๋ แล้วก็
ผมกดนอน
เห็นนะ นอนนอนใช่ไหมอ่านอนอ่างั้นนอนต่อไปอ่า
ลาไก่นก
ลาก่อย
ไก่ แล้วกดนอน
โอเคไหม ไฟเขียว ไฟแดง ไอ้ยะเป๊ะว่ะเป๊ะว่ะไฟแดง เห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยเห็นนะจ๊ะ
เอาตรงๆนะยิงตัวก็ตายแล้วพี่ไม่ต้องไปเล็งหัวหรอก
มันสะใจกว่า
ไม่ต้องทำเป็นไฮไลท์
โอเคไหม ไฟเขียว
เบอร์หมดเลยเนี่ย
ไฟแดง
ต้องทำทรงเป็นไฮไลท์
เอ๊ะเอ๊ะอ่าให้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 หน่อยหน่อย ไฟเขียว
อย่างโกง
ไฟแดง อ่าเกือบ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 
ขึ้นผมต่อยหัวพี่น็อตตอนนี้
ไฟแดง
อะไร
ไฟแดงไปเรียบร้อย
เนี่ย
โอเคทุกคน ทุกคนครับเส้นชัยก็คือป้ายนี้นะครับผมโอเค โอเคนะทุกคน
ไอ้
เกินไป
มาทุกคนมีเวลาห้าทีในการในการผ่านเข้ารอบรอบนี้นะครับผมโอเคมา ไฟเขียว โอโกวาโกจีคิมซัมมีดาไฟแดง
อ้าว
อ้าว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 
อ้าว
ยิงพลาด โทษที บอกแล้วขวางทางเขาขวางทางเขาเอง
เอ้าขวางทางอะไรผมเดินอยู่แล้วเหรอ
นิโน่นิโน่รับกระสุนแทนอ้ำอะ
นีโน่ตายฟรี
อยู่ก็โดนดูดิ
นีโน่ตายฟรีว่ะ
อะ
เราหลุดวี
ไฟแดง
หลุดเขาเรียกว่าวีรบุรุษ
เฮ้ยเกือบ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 
ขอแช่งให้ไอชุดแดงแม่งตาย แม่งต่อยหัวกู
เออเออแต่เย็นแต่เย็นนะไฟเขียว ไฟเขียวเว้ยไฟเขียว
ไฟเขียวโว้ย
เดี๋ยวผมขอไปเล่นของชิปรอก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงไฟแดง
เดี๋ยวพี่
ช้าสุดช้าสุด
วิ่งหมดละฆ่าผู้บริสุทธิ์
ไฟแดง
เป็นตามความแช่งของผมจริงๆด้วย
ผมว่า
ตายจริงๆพี่พี่น้องเขาตายจริง
อย่างน้อยก็มีไอติมทุเรียน
ๆว่ะ เห็นพี่เหล่าได้
มา
ใจมาก
เหลือสี่คนแล้วเหรอ
เหลือสามคนแล้วจ้ะ
ตลกกว่าแม่งอยู่ดี
อันนี้ผ่านมาแค่สองเกมเลยสามคนแล้วเหรอ
ไฟเขียว
เบสเบสเบสมามาเล่นบุ๊กไฮเว่นกับผมไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำต่อไหมอย่าเพิ่งออกไฟแดง
ไม่ในคอมไงก็ในในโทรศัพท์ก็ดูวิ่งอยู่ส่วนในคอมก็เล่นไปก่อน
ไฟเขียว อ่าโอเคครับสามคนโอ้ยเมื่อกี้อ่าโอเคครับผม ป้อมป้อมยามนี่คือเส้นชัยทุกคนต้องวิ่งมาตามถนนนะไม่มีการวิ่งลัดนะพี่เห็นใครวิ่งลัดนี่นี่คือจบนะโอเคอ่าโอเคทุกคนเต็มตัวเต็มตัวโอเคไฟเขียว ไฟแดง
แดง
อ่าไฟเขียว
เหลืองแดง ชะลอเลยเหลือง
อย่าอย่าอย่าแทรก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 ไฟแดง โอเค ไฟแดง อ่ะแต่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 อย่าหนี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 
เกือบ
สบาย
ตัว
หนึ่งตัว
เอาไปอีกหนึ่ง
โอเคไหม ไฟเขียว
เขามุกนี้ตลอดเลย
สตอมเติมตายเลย
ไฟแดง
ไอ้พวกมุกนี้ตลอด
ไฟเขียว ไฟแดง เฮ้ยอย่าเป๊ะว่ะ ไฟเขียว ไฟแดง ไอ้เป๊ะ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 ไปไฟเขียว โอเคครับผมใครดู Squid Game จบแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
ดูแล้วพี่
หนูยังไม่ดู
จบจบแล้วใช่ไหมตอนสุดท้ายตอนสุดท้ายคู่เอกเขาทำอะไรกันตอนสุดท้ายคู่เอกเขาทำอะไรกันจำได้ใช่ไหม ไปไปประจำไปประจำที่ก่อนคนหนึ่งคนหนึ่งยืนอ่ะทุกคนยืนฝั่งนี้อ่ะถูกแล้วถูกแล้วอีกคนฝั่งนี้นี่นี่นี่ยืนตรงหินนี่เลย นี่
ผมว่าผมล่วงแน่เลย
โอเคครับผมมา
เคียวระยะไกลได้
เดี๋ยวรอสัญญาณนะรอสัญญาณนะเคียวระยะไกลได้นะเดี๋ยวพี่ให้ให้ให้ดาบเพิ่ม ให้มีดเพิ่ม อ่ะ เพื่อความสมานฉันท์ โอเคไหมทุกคน ready fight
เอาละครับจังหวะนี้ป้าป้าฟันไปเรื่อยๆจังหวะนี้ทางบ้านของใครไม่รู้
อ้าวโอเคครับ ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ยใครอันนี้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 ใคร
พีที
พีทีครับผมนะ
พีทีครับผมครับผมเย็ดเก้ครับผมผู้ชนะได้รับเงินรางวัลสามสิบหกล้านวอนนะผม
ฟันเลยฟันเลย
เอามาฟันมาฟันมาฟันพี่มามาฟันพี่แล้วฟันพี่แล้วไฟเขียวเดินได้ไฟแดงคนต้องหยุดเราต้องนั่งนะเดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็น รีบไปไหนเนี่ยรีบเกินอ่ะทุกคนอ่ะเตรียมตัว
กำลังวิ่งไปเรียงแถว
เตรียมตัวนะอ่ะไฟเขียว
พี่พี่
เอาหลุด
เอา ไฟแดง
เอาไปแล้วนะ
เห็นนะเห็นนะ
ช้าสุดเห็นนะ แล้วไอ้นี่คืออะไรทำไมวิ่งสวนทางเขาเนี่ยฮะอ่ะไฟเขียว
กำลังวิ่งไปแล้วเกมเขาเริ่มแล้ว
ไฟเขียวแล้วเหรอ ไฟแดง
ไฟแดงไฟแดงเฮ้ยไม่รู้ดุด
กดพร้อมอ่ะ
ไฟเขียว ใครช้าสุดพี่ยิงนะ ไฟแดง โอเคอ่ะ
เอื้อ ตาย
มาไฟเขียว
พี่น็อตมันกำลังเชื่อมต่อ
ครับผมครับไฟแดง
เมื่อกี้ผมว่าผมนั่งพร้อมทุกคน
ไฟแดง
จะยิงแต่กูก็หลบหลังเพื่อน
อ่าเห็นนะสี่คนสี่คนเอาโทษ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  เอ้าโทษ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 ไม่ไม่ไม่ล็อกคนข้างหลังอะ
พี่หลอดอะไรเนี่ย
โทษโทษโทษ
เอาแล้วเอาแล้วนี่อะไรเนี่ยเอา
ไอวอลเหรอไอวอลเหรอเห็นนะ
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
อย่าเหลี่ยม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 ขอร้องอย่าเหลี่ยม ใครตะกี้ใครเหลี่ยมบอกมาดีๆตะกี้ใครเหลี่ยม โอเคอะ
รีรีบไปต่อรีรีบไป
ไฟเขียว
เออ
พี่นัทพี่นัท
พี่นัทพี่นัท
ครับ ไฟแดง
เอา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 อะไรวะน่ะกระโดดยองยอง
โอเคมาไฟแดง
อ่ะ
ไอ้นี่นะน่ะของหน้าผมเลยอ่ะ
ตรงนู้นด้วยพี่ข้างหลังด้วยเสื้อดำอ่ะ
ไอ้พี่น็อต
โอเคขยับอ่าขยับอ่าขยับขยับอ่า
อืม
โอเคอ่ะ
พี่น็อต
อะไรว่าไงโตมีอะไร
ตัดออกนะช็อตเมื่อกี้ตัดออกนะพี่
เออดูแล้ว เอ้าไฟแดงไฟเขียว
โอเค
ไฟแดง
โอรีบเกิด
ไฟเขียวไฟแดง
โอ้
ผู้คุมอย่าลืมนะไฟแดงอันแน่
สองคนสองคน
มีตัวเดินมีตัวเดินนะมีตัวเดินนะ
เออโอเคเอ้ย
ไฟเขียวไฟแดง
เจ๊
เออพาหนึ่งคนละพาหนึ่งคนละ
เสื้อฟ้าพี่เสื้อฟ้าหลังสุดอะเสื้อฟ้าหลังสุดอะ
ไฟเขียวไฟแดงอ่าเย็ดเคสองคนนี้ใช้ได้ใช้ได้
ไฟเขียวไฟแดงแบบนี้เลยพี่ไฟเขียวไฟแดง
แป๊บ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 ไฟเขียว
เต้นยัวหน่อยเต้นยัวหน่อย
เขียวแล้วฮัลโหล
หัวแตก
โอเคอ่ะอ่ะทุกคนเข้าวงกันเส้นชัยคือตรงนี้นะทุกคนเส้นชัยอ่ะคือตรงนี้โอเคทุกคนเห็นนะโอเคไปไฟเขียว
ยังไงก็แพ้อยู่เดียวเวลาลงน้ำแขนมันจะขยับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่นับที่ว่าใครลงก่อนไม่ลงก่อนไฟแดง <laughs> เห็นนะ
อ่าเสื้อฟ้าเสื้อฟ้าเอาเอาเอา
เรามาใส่เกาะอีกนะใส่เกาะอีกนะใส่เกาะอีกนะโอเคมา
เดี๋ยวช่วยดูเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดู
มาไฟแดง
เดี๋ยวช่วยดูเอาเรียบร้อย
เรียบร้อยเสร็จมุกนี้แล้วผมมุกนี้ไม่เคยไม่เคยพลาดไฟเขียวไฟเขียวอายาไฟแดง
เกิดอะไรขึ้นนะ
<laughs> เห็นแล้วนะเห็นนะเห็นนะไฟแดง
มีสามคนอ่ะมีสามคนอ่ะ
ไฟเขียวโอเคไฟแดง
โอ้มันกดยากอ่ะอันนี้ตอบละกดยาก
เหลือสี่คนแล้วนะครับผมมาเหลือสี่คนแล้ว
อะไรวะมันกดยาก
ไฟแดง
จริงเมื่อกี้คนโดนสองนั่น
ไฟเขียว
ดำหนา
โอเคมาเอาละครับผมมาไฟแดงขอไฟนะดิษช้าสุดไฟเขียว
เ
ฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วทุกคนต้องขึ้นตรงนี้นะขึ้นตรงนี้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 นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เออไฟแดงอ่ะจ้าเอ๋ช้าสุดนะครับผมมาไฟแดง
ไฟแดง
เอ้ยไม่ไม่พลาดอ่ะนีนวลไม่ไม่ไม่พลาดมุกนี้ใช่ไหมไฟเขียว
แล้ว
ไฟแดง <laughs> อย่างนี้คืออะไรวะ ไปไปไปหน่วยหน่วยผ่านไปหน่วยผ่านไปกันเหลือคนนี้ไหมไฟเขียว จะทันไหมคนนี้มาดูกัน
วง
โอเคมาผ่านรอบนี้มา ฝั่งนี้มีคนครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าฝั่งนี้มีเก้าคนหยุดเดินก่อนหยุดเดินก่อนหยุดเดินก่อนอยู่เฉยอยู่เฉยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเค โอเค
จะต่อยกัน
ขอให้ผู้แข่งขันทุกคนครับ อ่ะฝั่งขึ้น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 ไปเลยนี่ขึ้นนะขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมฝั่งเดียวกันนะคนละฝั่งแล้วโว้ยไอ้ทีมันคนละฝั่งแล้ว นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้แล้ว โอเค
เออผมแน่
มาคนแรกเชิญครับผม
เอ้าเอาคนนั้นตกเอาคนนั้นตกเป็นไร
โอเคไหม มาขอย้ายตอนนี้เนี่ย อ่ะใครล่วงคือใครล่วงคือยิงทิ้งนะผู้คุมผู้คุมใครล่วงยิงทิ้งนะ
เดี๋ยวเราจะมาเบียดอะไร
ผู้คุมขอคนหนึ่งไปยืนไปยืนตรงแม่น้ำ โอเคเริ่ม เริ่มเลยครับไม่สนครับไม่สนครับ Squid Game ไม่เคยสนอยู่แล้วต่อยเลยครับอ่าล่วง ตายอ่าโอเค เรียบร้อยอ่ะ คนต่อไปมาคนต่อไปมา
เย็ดแม่
คนต่อไปมาเริ่มเลยครับเร็วๆต่อยเลยครับไม่ต่อยพี่ยิงทิ้งนะ
หมดตัวแล้ว
ห้าสี่สามโอเคต่อยกันไม่ต่อยยิงทิ้งนะ
พี่น็อตขอยาหน่อยพี่
ใครล่วงตายนะใครล่วง เอาฝั่งนั้นหายไปไหนฝั่งนั้นขึ้นไปเลยครับผม เร็วๆครับ โอเคขึ้นไปขึ้นไป
นักเลงต่อยกัน
โอเคครับต่อยอะไรครับผมเลย
โอ้ย โอ้ยแม่งเลย
ใครล่วงตายนะใครล่วงตายนะเอ้า
ตอนนี้ต้องชนะ
ล่วงไหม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 
ล่วงครับ
เอออ่ะขึ้นครับขึ้นเลยขึ้นเลยเร็วขึ้นเลย
ผมลงเลยพี่พี่เอ้ยคนข้างหน้าผมอะขยับไปหน่อยดีผมขึ้นไม่ได้
ไม่ตามจริงใครเอา ฉันสังงั้น
อีกคนนึง
สังงั้นตายแล้วอ้าวเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โอเคมา อ้าวอันนี้ล่วงวะเนี่ยล่วงวะเนี่ย
เฮ้ยมีคนใส่เกาะอ่ะ
เราเราเราไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่เราสู้ต่อสู้ต่อเร็ว เริ่มเลยนีโน่เริ่มเลย
ทิ้งแล้ว
เอาเลยครับใครล่วงใครล่วงตายนะเอาเลยเอาเอาฝั่งนี้เริ่มนะครับฝั่งนี้เริ่มเอา
เอาเอา
เอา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 ลงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ยังไงคนนี้ยังไงเนี่ยคนนี้ยังไง เอาเอาเอา
เอา เอาเอา
ทีมงานฆ่าเลย
อุ้ยโทษ โทษโทษโทษ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาเริ่มต่อยเลยเริ่มต่อยเริ่มต่อยเลย
ต่อยต่อยต่อย
ต่อย
เอานี่น้อยต่อยกันพี่
นี่ด้วยเอาหัว
อ้าวโอเคอ่ะ คู่ต่อสู้คนต่อไปเริ่มเลย
บอบบี้ บอบบี้
ปัญญาก่อนเป้า ไม่พันละตาย
อ้าวนิด
บ๊อบปั๊มยาได้ปั๊มยาได้ปั๊มยาได้บ๊อบ
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
พี่โอสับยาปั๊มยา
โอ้โหหมวกมาเพียบ
ต่อยต่อยอ้าวเรียบร้อยอ่ะ
เขาใส่หมวกด้วย
ใส่เกาะนี่เอามาใส่เกาะพี่เอาใส่เกาะทั้งสอง
บ๊อบใส่บ๊อบใส่ก่อนละบ๊อบใส่ก่อนละ
เอาใส่เกาะพี่มันใส่เกาะ
กอสองหมวกสองกอสองหมวกสองครับ
ไม่แฟร์ไม่แฟร์
ปล่อยไม่เข้า
ไม่แฟร์อ่ะเหลือสองเหลือสี่คนใช่ไหมอ่ะสองคนไปอีกฝั่งหนึ่งสองคนไปอีกฝั่งหนึ่งสองคนไปอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ปาดคอโชว์หนึ่งที
ไปไป
ไป
ไปต่อยกองทัพกองทัพไปต่อย ไปกองทัพ
มาผมมาตายนะ
เฮ้ยเกือบเกือบตกแล้วเกือบตกแล้วเกือบตกแล้ว เอา
ไม่เห็น
เอาเอาเอา
เอาเกือบตกแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้นเอาล่วงเรียบร้อยไป
เฮ้ยคนหลังไปเลยนะ
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
ไปได้นายนายนายไปดูเขียวไปเลย
โอเค
ไปเลยไปเลย
สู้กันครับผม
ให้มันแป๊บนึง
ทีมเรา
อ้าวอ่ะเหลือสองคนนี้พันยาก่อนแล้วก็ค่อยมาสู้กันพันยาให้เรียบร้อยก่อน
ไม่ผมผมผมยาเต็มผมยาเต็ม
โอเคยาเต็มใช่ไหมทั้งคู่ปะ โอเค
ต่อยกันข้อคู่ไปหนึ่งที
อ่ะต่อยกันเลยต่อยกันต่อยกันเลยต่อยกันเลย
เต้นด้วยเต้นด้วย
ปาดคอโชว์เป็นหนึ่งที
เออกดผิดด้วยตอนนี้ตกแล้วนะ
อ้าวล่วงเรียบร้อย อ่าผู้ชนะใครเอ่ยผู้ชนะใครเอ่ยขอขอชื่อหน่อยครับ
พี่น้อยเองพี่น้อยผมเองผมชนะเองพี่น้อย
อ๋อออโต้เหรอโอเคอ่ะอ่าโดดโดดมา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 
โดดมาแล้วก็โดนยิงตาย
น้ำผมว่าแล้วก็ยิงที่เข้าตายเลย
โอเคครับผมผู้ชนะครับผมคือออโต้นะครับผมไป วีวีวีมาฆ่าพี่มาวีวีมาฆ่าพี่มามาฆ่าพี่
เอสโอ้
วีมาฆ่าพี่
ผมผมผมได้ที่หนึ่ง
วีมาฆ่าพี่อ่ะแล้วก็แล้วที่เหลือก็จัดการวีนะถ้าฆ่าได้ฆ่าเลย
วิ่งแล้วจ้า
ไอคนที่อยู่ไอไอคนที่อยู่แคนพี่อ่ะจะต่อยผมทำไมผมอุตส่าห์จะถอดหมวกให้โอ้ เล่นเหลี่ยม
ตอนนี้คือ ตอนนี้คือผู้คุมโดนล่า
ผู้คุมโดนล่า ยังงงเลย
ผู้คุมโดนผู้เล่นล่า
เอาอย่างปัดเลย
ผู้คุมโดนล่าถ้าน้องใหม่ยังยังเข้าไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรเอาเรียบร้อย
โอ้ผู้คุมตาย
เลือดไม่พอ
โอเค
เป็นยังไง
เคพัดอยู่วะพัด
อะไรกันนี่
Fruit snacks and cups of Patron. Parties on buses with hoes. Me and my bros on a mission to leave with your riches, your bitches, and even they clothes. Yeah.